สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง หากพูดถึงบทบาทของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ อันดับแรกเลยที่ต้องนึกถึงก็คือเรื่องของดินนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าดินนั้นถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการเพาะปลูก ดินดีปลูกอะไรก็ดีและที่สำคัญก็ต้องมีคุณภาพด้วยอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะซึ่งแต่เองนะคะก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะคะในส่วนของแนวทางการทำงานที่จะพัฒนาที่ดินให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยแนวทางต่างๆเราไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้แต่อยู่ที่พื้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะซึ่งเราได้มาลงพื้นที่นะคะเพื่อที่จะดูความพร้อม ในการขานรับนโยบายค่ะการทำงานปี 2559 ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติค่ะจากท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินท่านสุรเดชเตรียวตระกูลนะคะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้มีหมอดินอาสานะคะแล้วก็เกษตรกรมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ นะคะต้องขออนุญาตท่านอธิบดีนะคะพูดคุยถึงเรื่องของการขานรับนโยบายการทำงานปี 2559 ว่าปีนี้เนี่ยเราจะมีการเน้นในเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ครับตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะนะฮะ
ค่ะ
ท่านได้มอบให้กับกระทรวงเกษตรเลยว่าในปี 59 เนี่ย ในปี 60 เนี่ย 59 ครับในส่วนนี้กรมพัฒนาที่ดินต้องขับเคลื่อนในการลดต้นทุน ท่านได้มอบนโยบายว่า จะต้องเป็นปีแห่งการลดต้นทุนเพื่อเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้ครับในเพื่อลดต้นทุนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ขา
ค่ะ
ขาที่1ก็คือขาการลดต้นทุน ขา2ก็คือขาการเพิ่มผลผลิต
ค่ะ
ขาที่3ก็คือขาที่มีบริหารจัดการขาที่4เนี่ยคือขาการตลาด
ค่ะ
โดยมีเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
นะครับในส่วนตรงนี้ทางท่านนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ยมอบให้กับกระทรวงเกษตรทางกรมพัฒนาดินเนี่ยเอานโยบายมาเป็นแปลงมาเป็นการปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
โดยการว่าขาลดต้นทุนเนี่ยกรมพัฒนาดินจะมีอะไรบ้าง
อืม
กรมพัฒนาดินก็จะมี1เรื่องการ วิเคราะห์ดิน
ค่ะ
นะครับณวันนี้เราได้มีการวิเคราะห์ดินให้กับเกษตรกรนะฮะให้เกษตรกรได้รู้ว่า ทิศทางการใช้ปุ๋ยเนี่ยของเกษตรกรนะในแปลงที่ท่านจะทำการปลูกพืชเนี่ยจะต้องใช้ปุ๋ยอัตราส่วนเท่าไหร่นะ
ค่ะ อืมค่ะ
ปกติเนี่ยในส่วนที่เกษตรกรใช้ไปเนี่ยโดยใช้ตามความรู้สึก
ค่ะ
ณวันนี้เกษตรกรมีข้อมูลจากกรมพัฒนาดินอย่างถูกต้องและชัดเจน
ค่ะ
ครับเกษตรกรก็จะมาใช้ค่าวิเคราะห์เนี่ยตามผลค่าวิเคราะห์เนี่ยอย่างถูกต้องและเป็นการลดต้นทุน
ค่ะ
ครับในส่วนตรงนี้
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือกรมพัฒนาดินเนี่ยได้ผลิต เทคโนโลยีหรือเป็น เขตความเหมาะสม
ค่ะ
ของการปลูกพืชก็คือโซนนิ่ง
ค่ะ
โซนนิ่งก็คือหมายความว่าเกษตรกรเนี่ยจะปลูกพืชตรงจุดไหนพิกัดไหนเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ใน World Wide Web ของกรมนาดินเว็บไซต์ของกรมนาดินหรือแอปพลิเคชันของกรมนาดิน
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะรู้เลยว่าดินตรงบ้านท่านเนี่ยเหมาะสมในการปลูกพืชอะไร และในขาการเพิ่มผลผลิตเนี่ยกรมนาดินก็มีปัจจัยการผลิตครับเช่นพด1พด2 ปุ๋ยพืชสดปูนมานโดลไม้พวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ที่เรารู้ว่าเกษตรกรมาวิเคราะห์ดินแล้วเนี่ยดินตรงที่ผลวิเคราะห์ออกมาเนี่ยจะเห็นปัญหาเลยว่าปัญหาคืออะไร
ค่ะ
เพิ่มรายได้ก็คือ 1กรมนาดินเนี่ยมีแหล่งน้ำ
ค่ะ
เนี่ยเราไปปรับปรุงบำรุงดินให้ดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีแหล่งน้ำไปเพิ่มทำให้เกษตรกรสามารถใช้ในการมีทั้งข้อมูลดินมีทั้งข้อมูลน้ำเพื่อใช้ในการวางแผนในการปลูกพืชอันนี้เป็นขาการลดต้นทุนและเป็นขาที่เพิ่มผลผลิตด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับและอีกขาหนึ่งคือการบริหารจัดการเนี่ยกรมนาดินมีหมอดินอาสา
ค่ะ
ทั้งทั่วประเทศ 84,000 กว่าราย
ค่ะ
เรามีทั้งหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านหมอดินอาสาประจำตำบล
ค่ะ
หมอดินอาสาประจำอำเภอหมอดินอาสาประจำจังหวัดตรงเนี้ยกรมนาดินก็จะใส่เทคโนโลยีหรือองค์ความรู้ให้กับหมอดินเข้าไป
ค่ะ
เรื่องค่าวิเคราะห์ดินเลยเรื่องผลวิเคราะห์ดินเลยเรื่องการเก็บตัวอย่างดินอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ
ค่ะ
เพื่อให้หมอดินอาสาหมู่บ้านกับหมอดินอาสาประจำอำเภอตำบลเนี่ยไปขับเคลื่อน เพื่อสนองนโยบายรัฐบาล
อืม ค่ะ
สนองนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยโดยการใช้ข้อมูลวิเคราะห์เป็นตัวกำหนดในการปลูกพืชอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ
ค่ะ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกับหมอดินอาสาซึ่งก็เหมือนกับเป็นปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็มีความรู้ในการที่จะถ่ายทอดนะคะความรู้ที่มีอยู่ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้กันดีกว่านะคะท่านจะนำเสนอหมอดินอาสาท่านไหนก่อนดีคะ
ครับ ครับครับ ครับ ก็เอาหมอดินอาสาประจำอำเภอก่อนครับ
ได้ค่ะค่ะเชิญค่ะท่าน
ครับ
ครับผมหมอดินอาสา ประจำอำเภอนะครับ ซึ่งบทบาทของหมอดินอำเภอก็ มีหน้าที่ รับองค์ความรู้จากเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินมาถ่ายทอดให้หมอดินตำบลและหมอดินหมู่บ้าน ซึ่งตอนนี้ก็ได้จัดตั้งเป็นเครือข่ายหมอดินด้วยกันก็จะมีความรู้แลกเปลี่ยนกันหลายๆขั้นตอนเพราะฉะนั้นในการเบื้องต้นก็ได้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็น้อยอยู่ ก็ได้หมอดินอาสาประจำตำบลและหมู่บ้านเป็นช่วยดูแลเกษตรกรที่กำลังพบปัญหา มากมายกับสารเคมีแต่ตอนนี้ครับเริ่ม
ค่ะ
ให้เกษตรกร ลดปัญหาการใช้เคมีมาใช้ น้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยหมัก
ค่ะ
และก็เป็นเกษตรอินทรีย์ว่างั้นดีกว่านะครับ
ค่ะ
ซึ่งต่างๆที่ กรมพัฒน์ได้ให้ความรู้มาก็ได้มาปรับปรุงในตัวเองของเกษตรกรโดย
ค่ะ
หมอดินประจำอำเภอประจำตำบลได้เป็นผู้ แนะนำและเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ให้แก่เกษตรกร
อันนี้เป็นพี่ๆที่เป็นหมอดินอาสาด้วยเช่นกัน แต่ว่าอยู่ในส่วนของ
ใช่ครับ
หมู่บ้านหรือตำบลคะ
ตำบลครับตำบลแล้วก็นี่เป็นน้องนี่เป็นของหมู่บ้านครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผมศักดาสุเยาเป็นหมอดิน ตำบลบึงกอกอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับผม
ผมนายนิพนธ์สุยาวครับ
ค่ะ
เป็นหมอดินประจำหมู่บ้านครับ
ค่ะ ทราบว่าทำงานร่วมกันใช่ไหมคะ ประสานงานด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ในการที่จะให้คำแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ตอนนี้งานที่ทำเนี่ยคือมีจุดเริ่มต้นจากอะไรบ้างคะ
จุดเริ่มต้นก็คือการใช้ต้นทุนที่สูง
ค่ะ
ผมเลยรวมกลุ่มกันว่าการมาปรับเปลี่ยนวิธีให้ลดต้นทุนให้ต่ำลงมา
ค่ะ
และให้ มีคุณภาพเท่ากับที่การใช้ปุ๋ยที่มีราคาที่แพงขึ้นครับผม
ค่ะ พอได้มารวมกลุ่มกันแล้วทำงาน แล้วมีวิธีการขั้นตอนยังไง
ก็คือจะเหมือนว่าชวนชาวบ้านมาว่าอันนี้นะเรามีวัตถุดิบอะไรในหมู่บ้านเราบ้างเราก็
ค่ะ ต้นทุนเราสูงอยู่ เราจะลดกันยังไงดี
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็ใช้วัตถุดิบที่มีในหมู่บ้านเราครับเช่น
ค่ะ
พวกเราปลูกผัก
ค่ะ
เศษอาหารที่เหลืออะไรเงี้ยเรามาเอามาแปรรูปได้ไหมเอามา
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นพวกเป็นน้ำหมักได้ไหมดีกว่าเราทิ้งแล้วเปล่าประโยชน์ไปครับ ใช่ครับเหมือนของผมเลี้ยงหมูกันกลุ่มผมจะมีเลี้ยงหมูเยอะผมก็ใช้รกหมูนะครับมาทำเป็นน้ำหมัก
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เพื่อลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยอีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะ แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ก็ผลตอบรับก็ดีครับดีดีเพิ่มมากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยอย่างเช่นผมเองเนี่ยผมเพิ่งกลับมาเนาะเพิ่งกลับมาจาก
ค่ะ ค่ะ
ทำงานในเมืองแล้วก็มาทำอาชีพเกษตรตอนนี้ได้2 ปีละ
อ๋อค่ะ
ก็มาปรับเปลี่ยนพ่อกับแม่นี่แหละคือเมื่อก่อนเนี่ยแกใช้เคมีโดยตรงเลยแต่ตอนนี้ปีที่2ละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ได้ ใช้แบบอินทรีย์อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เข้าเท่าๆกับคนที่ใช้เคมีเหมือนกันเขาได้1 ตันเราก็ได้1ตันเท่าเขา
อ๋อ
ตอนนี้นะครับสำหรับผมเองใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วเราก็ลดต้นทุนได้ค่ะแล้วตอนนี้เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยตอนนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าคะที่ สนใจเข้าร่วมฟังรับฟังจากหมอดินอาสาแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ครับเขาก็จะเริ่มเก็บตัวอย่างดินมาวิเคราะห์ว่าดินเขาเนี่ยเป็นกรดเป็นด่างมีค่า NPK เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเขาก็จะเริ่มเอาดินมาวิเคราะห์สนใจว่าเอออยากเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีมากๆเนี่ยหมายถึงว่าใช้โดยแบบไม่มีความรู้เนี่ยครับมันก็จะสิ้นเปลืองโดยมีใช่เหตุครับมันก็ทำให้ต้นทุนการผลิตเราสูงขึ้นเราแข่งขันใครก็ใครไม่ได้
ค่ะ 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 และสุขภาพก็จะไม่ดีด้วย
ใช่ใช่ครับ
ผู้บริโภคก็จะไม่ชอบในส่วนของที่สารเคมีด้วยท่านอธิบดีอยากจะฝากอะไรถึงเกษตรกรแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่บ้างคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
ครับก็อยากจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรครับ ก็อยากจะชวนเชิญเกษตรกรครับให้มาใช้ข้อมูลจากกรมพัฒนาดินนะหรือท่านมีปัญหาเนี่ยท่านไปหาหมอดินหมู่บ้านของผมหรือไปหาท่านอยู่ใกล้หมอดินประจำตำบลท่านก็ไปพบหมอดินประจำตำบลหรือท่านอยู่ใกล้กับ หมอดินอำเภอท่านก็ไปพบเพื่อขอข้อมูลจากข้อดินจากหมอดินประจำอำเภอหรือท่านอยู่ในจังหวัดใดๆท่านสามารถไปขอข้อมูลจากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนั้นๆหรือสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตครับ ในส่วนของตรงเนี้ยทางเราเนี่ยพร้อมที่จะให้ข้อมูลสร้างความเชื่อมั่นในการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต และก็มีการบริหารจัดการโดยหมอดินอาสาของผม แล้วก็การตลาดอย่างที่ถูกต้องครับ
ค่ะ
อยากจะชวนเชิญฮะเพราะว่าทางนี้กรมนาดินมีความพร้อมอยู่เต็มที่ครับ
ค่ะ
เพื่อจะสนองนโยบายรัฐบาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเพื่อนำพาในการวิเคราะห์ดินเพื่อลดต้นทุนการผลิตครับ
ค่ะและก็นี่ก็คือแนวทางและก็ความพร้อมนะคะของทางด้านกรมพัฒนาที่ดินค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินท่านสุรเดชเตรียวตระกูลนะคะขอบพระคุณมากค่ะท่าน
ครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะหมอดินอาสาแล้วก็เกษตรกรนะคะที่วันนี้สละเวลานะคะมาร่วมพูดคุยในรายการด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นความพยายามของกรมพัฒนาที่ดินนะคะในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ในการพัฒนาที่ดินอย่างถูกต้องไปยังพี่น้องเกษตรกรนะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าจะทำให้ลดต้นทุนการผลิตได้และที่สำคัญนะคะเราจะมีทรัพยากรดินเอาไว้ใช้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะส่วนในช่วงหน้าก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะไปตามกันค่ะในช่วงของจับกระแสเกษตรตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ